วัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา รีวิว ให้ดูพริกเนาะ พริกนี่จะ ปลูกตอนเพาะตอนที่ว่าเสร็จข้าวแล้วนะ ปลูกเพาะหลายกระถางอยู่ เอาไว้ปลูก เวลา อันนี้ขิง ยังไม่ทันในรดน้ำเลย อันนี้อีออม คนไทยเขาเรียกอีออมไทยโคราชเรียกอีออม แต่ว่าเราแถวนี้เขาเรียกผักกระแยง กำลังงาม ทำเกษตรพอเพียง เหมือนพระเจ้าอยู่หัวท่านตรัสไว้ว่า ทำเกษตรพอเพียงมีพริกมีมะเขือมีอะไรหลายอย่างเนาะอันนี้ผักชีนี่ คำไทยโคราชเรียกผักชีเฉยๆแต่ว่าลาวเขาเรียกผักชีลาว ปลูกหลายกระถาง ยังไม่ทัน ได้ทำที่ปลูกเลยทานตะวัน กำลังตุ่ม ปลูกหน้าบ้าน สดชื่นดีดาวเรือง สวยมากเลยนี่ดาวเรือง ดาวเรืองดาวเรือง กระปลูก หน้าบ้านเหมือนกัน ทานตะวันกระปลูกกระลักตุ้มโอ้หักเลยเนาะที่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะอะไรเนาะนี่เนาะ โอ้ย ทำให้หักจ่อย ขอโทษ มีทุกอย่างเกษตรพอเพียงตามรอย พระเจ้าอยู่หัวเคยพูดไว้ว่าปลูกพริกปลูกมะเขือกินนี่ อันนี้ก็หอม อีลาแต่ว่าคำเล่าเขาก็เรียกหอมปีเนาะนี่ เรียกนี่คือกันหลายอย่างมีพริกมี ผักชีปลูกไว้นอกบ้านพอได้กิน แต่ก่อนฉันก็ป่วย เป็นโรคหนังแข็ง แต่ว่าไอ้การที่เจ็บใครได้ป่วยนี่มันต้องมีกำลังใจเนาะ จ้ะ กำลังใจ คนในครอบครัวแต่ก่อนฉันก็ท้อแท้เหมือนกัน ท้อแท้ชีวิตว่าคือยังป่วย ไปหาหมอหมอก็เลยว่ามีหายดอก เป็นโรคไอ้ หนังแข็ง เขาไม่เคยเป็น ทีนี้ก็ชิดไปชิดมา จะให้กินยาประจำ ฉันก็ไม่กินแล้วฉันก็มากินยาสมุนไพรที่บ้านก็ พยายามว่าต่อสู้ตัวเจ้าของให้โรคให้ภัยมันหายไป ก็ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิไปตามเรื่องตามราวเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมาคนเราเกิดมาก็ต้องป่วยทุกคนแหละ แต่ว่ามันอยู่กับกำลังใจเจ้าของ มันอยู่กับกำลังใจ ครอบครัว ใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็ไม่ต้องท้อแท้ ไม่ต้องหมดกำลังใจนะ แบบฉันนี่ ฉันป่วยจนถ้ามีฉันมีอยู่ในการที่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วก็ต่อสู้ตัวเจ้าของให้โรคให้ภัยมันหายไป อย่าทำจิตใจอ่อนแอว่าเจ้าของป่วยก็ อย่าทำให้เจ้าของนี่ป่วยหนักลงไป ทำนั่นทำนี่เล่นๆไป ปลูกผักปลูกอะไรไป นี่คือกำลังใจ มันสดชื่น ถึงเวลาก็มานั่งดูผักดูพริกดูมะเขือดูเกษตรพอเพียงนี่ เราก็มีกำลังใจปลูกดอกไม้ดอกไรให้มันมีการสดชื่นดี นี่กับผักชีนี่ มานั่งอยู่กับผักชีนี่ ถอนหญ้าถอนไอเล่นๆไป ส่ำนี่ก็กำลังใจแล้ว ต่อสู้กับโรคกับภัย อยู่มีดูฉันก็หายเด้ หายมีรู้ตัวน่ะ ยาอันก็ไม่ได้กินประจำดอก ไปหาหมอ หมอให้สมุดมาว่าให้กินยาประจำเลย โรคหนังแข็งนี่ หายไหมคุณหมอ มีหายดอก มีแต่จะเป็นสุดนัก ฉันก็เลยคิดต่อสู้ว่า โอ๊ย อย่างนั้นมันต้องทำรักษาตัวเจ้าของ หมอตัวเจ้าของ ดูแลตัวเจ้าของ ตัวเจ้าของนี่แหละคือหมอใหญ่ ใครไม่รู้ดอกว่าเองเจ็บป่วยยังไง ต้องดูแลตัวเจ้าของ ปฏิบัติและก็นั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรม ให้จิตมันอยู่ในวงการพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แหละ อนุตตรธรรมที่ฉันปฏิบัติอยู่นี่แหละ ก็เลยหายไป เดี๋ยวนี้เขาว่าแต่ก่อนฉันดำดำ เดี๋ยวนี้เขาว่าไปทำอะไรมา ไม่ทำอะไรแล้ว ยาก็มีกิน มีกินยาอะไรเลย เดี๋ยวยาต้มก็ละกินแล้วก็หายมาดีมา เขาก็ท้วงฉันแซวฉันก็ว่า เออ คนไหนที่เจ็บป่วยอยู่ก็ทำแบบฉันเด้อ ไม่ต้องไปท้อแท้ชีวิต ไม่ต้องไปนั่งไปนอนมาฉีดแต่ว่า โอ๊ย กูป่วยอยู่ทำไม เป็นอย่างงี้ทำไม กูมีหายมีไอ ก็อย่าไปว่าคำนี้ ต่อสู้ชีวิตเจ้าของ เป็นหมอใหญ่ดูแลเจ้าของเอง คนไหนที่ว่าเจ็บป่วยที่ว่าดูคลิปที่ฉันกำลังถ่ายทำอยู่นี่ก็ ให้มีจิตใจคิดสู้ต่อสู้กับโรคภัยเจ้าของเด้อ เนี่ยมันก็แพ้เอง มันมีได้มานี่ดอก จิตใจเองเข้มแข็งสักอย่าง ดูแลตัวเจ้าของ เดี๋ยวก็หาย แบบฉันนี่ ฉันก็หายล่ะ สุขภาพฉันก็ดี คลิปนี้ก็เท่านี้แหละเนาะ ให้ดูพริกดูไอ้ไป กำลังมีทันทำที่ปลูกดีนี่ แต่ว่าก็มีความสุขกับการดูแลตัวเจ้าของ แล้วก็ปลูกผักปลูกมีเกษตรพอเพียงนี่แหละ พอได้กินไป ไม่ต้องซื้อเขา โรคภัยไข้เจ็บก็หาย เอา ขอจบเท่านี้แหละเด้อ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีไอ้ดีๆ ก็จะเอามาให้พี่น้องชมนะคะ พี่น้องฟังอีก ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย